ไปดูมาให้ค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีโรคอะไรได้บ้าง เพราะบางทีมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับในช่องปากนะ การที่เราเป็นแบบเหมือนมีโรคกลิ่นปากอะไรเงี้ยค่ะ ปากเหม็นเนี่ยเป็นสัญญาณของสารพัดโรคนะคะ ทีนี้มาพูดถึงอย่างแรกก่อนก็คือสาเหตุของโรคปากเหม็นนะคะ หรือว่ากลิ่นปากที่เกิดขึ้นจากในช่องปากเลยก็คือ ในเรื่องของโรคต่างๆในช่องปากก็คือไม่ว่าจะเป็นฟันผุก็ทำให้เกิดกลิ่นปากนะคะ หรือว่าเป็นโรคเหงือกอักเสบ เป็นโรคปริทันอักเสบ ใครที่มีฟันคุดมีเศษอาหารไปติดเนี่ยค่ะ ก็สามารถทำให้เกิดกลิ่นปากได้เหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นในช่องปากก็ง่ายค่ะ กำจัดสาเหตุในช่องปากกลิ่นปากเราจะหายไป ถ้าเราไม่มีโรคในช่องปาก สิ่งที่จะทำให้เกิดกลิ่นปากหรือว่ามีปากเหม็นเนี่ยนะคะ นิ่วทอนซิลใช่ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นเกิดจากตรงทอนซิลของเราอะค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เกิดกลิ่นในช่องปากได้ ซึ่งนิ่วทอนซิลเนี่ยค่ะ เกิดจากการที่มีเศษอาหารไปติดอยู่บริเวณต่อมทอนซิลนะคะ จนทำให้เกิดเป็นก้อนขึ้นมา แล้วก็จะทำให้มีกลิ่นออกมาได้ อันนี้หมอฟันแก้ไม่ได้ แต่ว่าบอกได้ว่าสามารถทำให้เกิดกลิ่นได้นะคะ เราก็อาจจะต้องไปเช็คกับคุณหมออีกที แต่ว่าคนที่เป็นนิ่วทอนซิลส่วนใหญ่จะรู้ตัวนะคะ ว่ากลิ่นเนี้ยมันมาจากนิ่วตรงคอเนี่ย เอ้ย เอาไม่ใช่นิ่ว มาเกิดจากไอ้ตรงทอนซิลในคอเลยแม้กระทั่งการเป็นหวัดทั่วไปนะคะ การที่เรามีน้ำมูกตีย้อนขึ้นมา ก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้ หรือว่าการที่เราเป็นโพรงไซนัสอักเสบ หรือว่า ไซโนไซติสเนี่ย คือเป็นไซนัสอักเสบเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำให้เกิดกลิ่นปากได้เช่นกัน ซึ่งการที่เราเป็นแบบเหมือนไซนัสอักเสบเนี่ยค่ะ มันก็จะแบบเหมือนกับว่าเราก็จะมีอาการคัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มีน้ำมูกแบบย้อนขึ้นมา ก็จะทำให้เกิดกลิ่นในช่องปากได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันจะเกิดการติดเชื้อไซนัสอยู่บริเวณนี้นะคะ คือข้างแก้มเนี่ย ข้างจมูกทั้งสองข้าง แล้วก็จะเชื่อมต่อกับในช่องปากของเราด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบเป็นไซนัสอักเสบเนี่ยค่ะ ลมหายใจเราก็จะมีกลิ่น บวกกับการที่เราจะมีกลิ่นออกมาจากในช่องปาก ก็มีนิ่วทอนซิลใช่ไหมคะ ที่เกิดจากเศษอาหารเนี่ยไปติดตามทอนซิล แล้วก็ทำให้มีกลิ่นออกมา แล้วก็เป็นโพรงไซนัสอักเสบ เป็นหวัด หรือว่ามีการติดเชื้อที่ปอด มีปอดอักเสบ ก็จะทำให้เกิดเสมหะได้นะคะ ทำให้เกิดการไอเสมหะตีย้อนขึ้นมา แล้วก็ทำให้เกิดกลิ่นในช่องปากได้เช่นเดียวกัน เลยไปที่ทางเดินอาหาร ระบบทางเดินอาหารก็คือหลอดอาหาร ตั้งแต่หลอดอาหารไปเนี่ยค่ะ ไปถึงกระเพาะอาหารใช่คือถ้าเกิดว่าเรามีโรคที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการย่อยอาหารที่ไม่ดี ซึ่งความจริงก็เกิดจากฟันได้นะ พอเราย่อยอาหารได้ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เกิดท้องอืดท้องเฟ้อ ทำให้มีลมแบบดันขึ้นมา เกิดเรอเปรี้ยว มีการเลอตีย้อนขึ้นมา ก็จะทำให้เกิดกลิ่นในช่องปากได้ หรือพอเลอเปรี้ยวมาเป็นแผลที่กระเพาะอาหารนะคะ เกิดแก๊สบริเวณกระเพาะ ก็จะทำให้เกิดการตีขึ้นมาบริเวณในช่องปาก ก็ทำให้เกิดกลิ่นปากได้เหมือนกัน ความจริงระบบพวกนี้ค่ะเขาก็จะเชื่อมกันไปหมดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นด้วยระบบทางเดินหายใจโพรงไซนัสอักเสบนิ่วทอนซิลไปที่ ปอดมีการติดเชื้อปอดอักเสบหรือว่าเป็นหวัดหรือแม้กระทั่งการที่เรามีปัญหากับกระเพาะอาหารมีปัญหากับระบบทางเดินอาหารย่อยไม่ได้ท้องอืดท้องเฟ้อเรอเปรี้ยวมันก็จะย้อนขึ้นมาที่ในช่องปากได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุที่ไม่ใช่เกิดจากในช่องปากนะคะอาหารที่ทำให้เกิดกลิ่นในช่องปากก็มีผลมากๆนะคะอาหารที่มีรสจัดกระเทียมเครื่องเทศกาแฟ หรือคนที่สูบบุหรี่ก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้ง่ายกว่าปกติค่ะก็จะมีกลิ่นปากในตอนเช้าอีกที่จะทำให้เกิดกลิ่นปากทุกคนแหละค่ะตัวหมอเองก็มีทีนี้พวกนี้ส่วนใหญ่นะคะการเกิดกลิ่นปากในตอนเช้าก็จะสัมพันธ์กับการดื่มน้ำของเราด้วยถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำน้อยก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้มาก เพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้ของการที่เราเหมือนกับ ตื่นเช้ามาแล้วมีกลิ่นปากก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะให้เหมาะสม แล้วทีนี้ถามว่าแล้ว เราอ่ะจะมีวิธีการทดสอบยังไงว่าเรามีกลิ่นปากวิธีการเทสว่ามีกลิ่นปากก็คือเอามือนะคะป้องไปที่ปากกับจมูกแล้วก็สูดหายใจออกแล้วก็ดมกลิ่นเข้าไปแค่นั้นค่ะเราก็จะทราบได้ว่าเรามีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นเพราะว่ากลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นที่เฉพาะเจาะจงไม่เหมือนกับทั่วไปอยู่แล้วถูกไหม